วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติได้จัดกิจกรรมระดมสมองสำหรับพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะด้านมาตรวิทยา ณ ห้อง บี เอส ซี สาม อาคารเรียนและปฏิบัติการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยมีศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัญชนา ประเทพ คณบดีของคณะวิทยาศาสตร์ ให้เกียรติกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมภายใต้โครงการพัฒนาองค์ความรู้และทักษะด้านมาตรวิทยา เพื่อยกระดับคุณภาพกำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศ โดยมี ดอกเตอร์นฤดม นวลขาว หัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาธุรกิจ เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ มาตรวิทยาเพื่ออุตสาหกรรม และ ดอกเตอร์ชัยวัฒน์ เจษฎาจินต์ หัวหน้ากลุ่มงานไฟฟ้ากำลังเครื่องมือวัดไฟฟ้าความถูกต้องสูง เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ มาตรวิทยาเพื่อการจัดการเครื่องมือวัดในภาคอุตสาหกรรม นอกจากนี้ได้มีการจัดกิจกรรมระดมสมองเพื่อพัฒนาหลักสูตร ฝึกอบรมและพัฒนาความรู้ด้านมาตรวิทยาให้แก่ภาคการศึกษา ให้ตอบสนองต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรมไทยในอนาคต